สวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ วันนี้กระผม พาพี่น้องประชาชนเดินทางมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 นาฬิกา กว่าๆนะครับ กำลังมองหา อะไรกินนะครับ มาดูกันว่า เงิน 100 บาท ทั้งเนื้อทั้งตัว เราจะกินอะไรได้บ้าง ตามผมไปเลยครับ พี่น้องประชาชน ตอนนี้ครับ เราก็มาเจอแล้วครับ ร้านทำฟันไม่ใช่ ซาลาเปาโบราณ สวัสดีครับ ซื้อซาลาเปาหน่อยครับ โอ้ย ไส้เยอะจริงๆครับพี่น้อง เอา หมูเบคอนชีสครับ แล้วก็ เอา ไส้กรอกชีสครับ แล้วก็หมูสับไข่เค็มครับ เป็น100พอดีนะ เอา90 บาทเหรอ โอเคโอ้มีเงินทอนด้วยพี่น้องประชาชน นี่ จ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็เป็น เมนูครับ100 บาทมีทอนครับได้ซาลาเปามาหลายลูกเลย ก็ได้มาแล้วครับ อาหารเช้าของเรานะครับ90 บาท เดี๋ยวไปนั่งกินในรถกัน กลัวรถโดนล็อกครับ จอดรถแบบแปะๆไว้ แต่ผมก็ไม่กลัวนะโดนล็อกอะเพราะว่าเจ้าของร้านเขาเป็นผู้มีอิทธิพลของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ กินกันเลย ซื้อมา3 ลูกนะครับ หมดเนี่ย90 บาท มีหลายไส้อันนี้กินอันนี้ก่อนแล้วกัน น่าจะเป็นไส้กรอกนะ กินง่ายๆจับง่ายๆ ครับ แป้งเขานุ่มมากครับ หอม อร่อยนะครับ ซาลาเปาโบราณของคุณเจตครับ <laughs>